เฮ้ย Free Fire จะถูกปิดแล้วเหรอเนี่ย ผมอยู่กับ Free Fire มาสิบปี เฮ้ย ไม่ใช่ดิสี่ปีอะ Free Fire จะบอกลาเราเหรอเนี่ย เฮ้ย Free Fire จะถูกปิดเหรอเนี่ย ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะฮะ ก็มาอยู่กับช่อง PKSN TV กันอีกแล้ว Yo what's up นะ เออ วันนี้ผมก็จะมาเล่น map ใหม่ที่มีชื่อว่า วางระเบิดสต็อกเคสโคสอะไรก็ไม่รู้นะ เออ ก็เป็นโหมดใหม่ นั่นเองนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตาม ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ก็กดไลค์ ใครที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งเป็นทั้งหมดก็กดเดี๋ยวนี้ เพราะคอนเทนต์มาหลายๆหนึ่งสัปดาห์ต่อสี่คลิป หรือว่าสามคลิปนั่นแหละ เออ ไม่พูดพร่ำทางเพลงแล้วก็ไปเล่นกันเลย เออ ไปเล่นกันเลยนะ เอ้า เป็นไรวะ ระบบจับคู่โคตรแย่ ดูดิทุกคน โคตรแย่พูดจริงๆเลย ระบบจับคู่อ่ะ โคตรจะแย่เลย ระบบจับคู่เกม Free Fire คือมันเป็นบั๊กหรือเปล่า หรือว่ามัน ผมก็ไม่รู้อ่ะทุกคน คือมันเป็นไปไม่ได้อะได้อะทุกคนที่ผมสองคนจะมาเล่นกับคนสี่คนอ่ะ เอ้ย จุด A เพื่อน จุด A ยังไงก็เล่นไปเหอะ อืม อือหือ เอาอีกทีละกัน อ่ะ มาละ เออ ผมสี่ตัว ใช่ แต่พวกมันสามตัว เออ เหมือนผมเมื่อกี้เลย ผมสองตัว ซ้อนสองครั้ง คือโคตรเน่าอ่ะทุกคน คือ map จับคู่โคตรเน่าอ่ะ Free Fire อ่ะ เออ ก็ map นี้ก็จะเป็น map วางระเบิดก็คือเราเป็นฝ่ายวางระเบิดก่อนนะ จากผมที่เล่นเกมมาสิบปี อันนี้น่าจะก๊อป พี บี แล้วเปล่า เราเล่นนะ ผมนึกว่ามันไม่ใช่ Battle Royale แล้วอะ น่าจะเป็น น่าจะเป็นแบบ พี บี เขาเรียกว่าอะไรวะ โอ้โหเพื่อน น่าจะรีบล้มไปไหน ถามจริงเถอะเพื่อน ช่วยเพื่อนก่อนก็ได้นะ ล้าง ล้างผมเห็นหน้า โดนลัดอีก โอ้โห ชีวิต เอา ชนะแล้วเหรอ ไม่เดียวเองนะ <laughs> ทำเป็นพูดเก่ง พอผมอยู่สองคนนะ เฮ้ย อ่านไม่ไก่ตาแตกเลย ก็แบบจะจับคู่โคตรเน่าอ่ะ เอาจริงๆเลย โคตรเน่าจริง คือแบบเสียเปรียบนะเว้ย แบบถ้าคู่ ถ้าคนเราน้อยอ่ะ แม่งเสียเปรียบเกิน อันนี้ก็ขอให้การีน่าไปตรวจสอบเร็วๆนะ คือบางทีผมก็หัวร้อนนะทุกคน คือมันเล่นสี่คนใช่ไหม แล้วผมสุ่มได้สองคน แล้วก็ฝั่งตรงข้ามอีกสี่คนนะทุกคน คิดว่าจะสู้ไหวเหรอ ไม่ใช่ Are you broken นะ เออ เออ มั่วแล้วกู เอาเอาเพื่อน พวกมันสามคนเองนะ ล้มแล้วหนึ่ง จบไว จบไวเกิน เอาจริงๆ อือหือ ผมจะไม่ไปไหนเลย เอาเอาเฮ้ย อืม เขาชุบกันแล้วอ่ะทุกคน รีบตายไปไหนเพื่อน ผมถามจริงเถอะ ถ้าไม่รีบตายนี่ผม น่าว่าผมทีมผมชนะแน่นอน ถ้าไม่รีบตายนะ อันนี้มันรีบตายเกิน เพื่อนมันรีบตายอ่ะ คือผมโคตรหัวร้อนเลยเพื่อนแบบนี้อ่ะ มันจะรีบตายไปไหนวะ ทำไมไม่ใจเย็นๆก่อนนะ คือผมไม่ชอบเลยเพื่อนที่แบบ รีบไปตาย <laughs> จะบ่นก็ไม่ได้เนาะ พวกมันไม่ฟังเราอยู่แล้วแหละ อื้อหือ ผมก็เล่นไม่เก่งนะ แต่ผมก็ไม่อยากแบบไปไปบุกบุกแล้วก็ตายแบบนั้นนะ ผมอยากแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะแบบนั้นเลย ไม่ใช่แบบบุกห้าสิบห้าจะชนะนะ เออ ผมก็มีเหตุผลนะ เพื่อนทำไรอ่ะ เพื่อนที่ถือระเบิดนะทำไรอยู่อ่ะ มูลาคันอีโวยส์ ผมขอไปช่วยหนึ่งมือแล้วกันเพื่อน สวยเพื่อน ลัด ผมไม่ได้ลัดนะ ผมแค่ช่วยซ้ำ เออ เออ สวยเพื่อน ต้องแบบนี้ดี แบบห้ามตายอ่ะ มันก็จะได้แบบนี้เว้ย ผลดีของการห้ามตาย เออ เพื่อนคงรู้แล้วแหละ เล่นแบบนี้ตลอดไม่ไม่ไม่แพ้แน่นอน หน่องร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพื่อน เพราะมันมีแค่สามคนไง <laughs> โคตรได้เปรียบ <laughs> โคตรโกงอ่ะทุกคนก็คือ ฝาก จี เอ็ม ไปแก้ด้วยนะ ส่งคลิปนี้ให้กับ จี เอ็ม นะ คือตอนเปิดด่านใหม่ก็มีบั๊กแล้วทุกคน โคตรเน่าเน่าอ่ะแบบนี้อ่ะทุกคนมันจะเสียบเลยนะ คนที่อยู่น้อยอ่ะ ผมก็สงสารมันเหลือเกิน รอแล้วกัน รอให้มันมา เขาเรียกว่าดักรอ รอให้มันมา อ้าว มีคนหน้าสองคนใครใช้ตัวละครเควะ ผมก็จะรอ รอแบบนี้ไปเรื่อยๆ ผมเริ่มรอไม่ไหวแล้ว เปิดจุด ผมใช้โมโค ผม ผมต้องเปิดจุดให้เพื่อนดู เอ่อ อ่ะ เปิดจุดละ สวย ล้มแล้วเหรอฝั่งนั้นนะ เหลือแค่หนึ่งคนเอง เออ สวย ผมไม่มีอะ ผมช่วยอะไรไม่ได้เลย ที่จริงผม ผมช่วยนะ ดู damage นะ ดู damage ดูเลย damage เออ ผมช่วยนะ เอา เนี่ย ผมซื้อผิด อันนี้มันจุดเริ่มต้นใหม่นี่หว่า ให้เขาเป็นฝ่ายนั่นน่ะ ฝ่าย เออ ผมซื้อก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไม่มีใครซื้อ โอ้โห แยกสองสองดีไหม จุด A จุด B โอเค สองสองเลย
ประหยัดเงิน
ผมไปจุด A เก็บเงินไว้รอบหน้า รอบหน้าให้อะไรอ่ะ รอบนี้ก็ได้ เขาน่าจะไปจุด B นะ เพราะจุด B มันจะได้เปรียบพวกเขากว่า นั่นไง จุด B แน่ บอกแล้ว ไป เพื่อนถ่วงเวลาไว้เดี๋ยวผมไป เอ้า ตรงหน้าผมแล้วเหรอ ไปเลย แตก เพื่อน ขอกำลังเสริม สวย สวยเพื่อน ชนะ เราต้องชนะ แปลกๆวะ เออ ช่างมันละกัน เออ เอา เหลืออันเดียวแล้วหรอ เหมือนภูมิใจอ่ะทุกคนที่ได้แบบ ภูมิใจเกิน เอ้ย ถ้าผมอยู่ฝั่งนั้นอ่ะ ผมคงออกแล้วแหละ ทุกคนคือมันเสียเปรียบเกินอ่ะ ทุกคน เออ ผมเข้าใจนะ เสียเปรียบอ่ะ เออ เข้าใจนะทุกคน โคตรเสียเปรียบเลย แบบนี้ผมว่าเหมือน พี บี เท่เลย แบบแท้เลย พี บี แท้เลย ไม่ต้องหวังอะไรกับ พี บี ละ เอ้ย ไม่ต้องหวังอะไรกับ Free Fire ละ มันก๊อปมาหมดเลยนะ เออ ก๊อปมาหมดเลยนะ เออ เรียบร้อยฮะ เฮ้ย ฉันอยากขอให้มันเป็นเพียงแค่ความฝัน ยังไงก็ยิงหัวผมไม่ดู ฉันอยากยิงเธอเหลือเกินเปิดชวน ฉันจะบันทำร้ายใคร ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าวะ เออ เอาเป็นว่า บูยา นะทุกคนนะ โคตรเท่ ก็จบคลิป เท่านี้เลยนะทุกคนนะ ทุกคนลองคิดดูว่า Free Fire จะถูกปิดไหม จากความคิดของผมแล้วก็ Free Fire ไม่ถูกปิดแน่นอนนะ เออ เพราะ Free Fire มันเป็นแหล่งทำเงินของ Garena นั่นเอง Garena ไม่ได้ให้ปิดง่ายๆหรอกนะ เออ ผมเชื่อว่าอย่างนั้นเลย ทุกคนก็คิดยังไงกับ ที่จะปิด Free Fire นะ เออ ก็เม้นมาเลยนะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะฮะ เอ้ย แรง Free Fire มันจะปิดแล้วผมไม่น่าเชื่อเลย เออ ก็คลิปทริคบัคก็มันก็จะมาหลังจากคลิปนี้เลยทุกคน เออ หลังจากคลิปนี้เลย เออ ก็ไปแล้วนะทุกคนนะ ฝันดีก่อนนอน